กำเนิดตัว bug ใหม่ของ Summoners War นะครับ zenitsu อากาซึมะนะผมก็ตัวนี้เดี๋ยวมันจะมี mechanic บางอย่างที่จะมาเล่าให้ฟังกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็ผมเปิด scroll ฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีนะครับ สิบ ปีสิ ยี่สิบ ปีที่ไหนเราปะโถเออพอเอามาเปิดแล้วทีนี้นะครับ ก็ได้ zenitsu ลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆอ่ะผมอยากได้ทันจิโร่ไฟมากเลยทันจิโร่ไฟที่แบบผมเป็นตัวที่อยากได้ แต่ว่า ไม่ออกนะครับ ได้เป็น zenitsu ลมมานะครับ ทีนี้หลังจากที่เล่นไปจะมาเล่าให้ฟังว่าเอ้ยมันมี mechanic อะไรที่สำคัญเผื่อเพื่อนๆได้ไปแล้วอยากจะเล่นอย่างเงี้ยไม่ใช่แค่ลมนะทุกธาตุเลยนะ มันจะมี mechanic ในการที่เราจะเอาไปใช้ในสถานการณ์บางประเภทได้ด้วยนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเข้าสู่รีวิวของ zenitsu ลมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง subscribe ใน สาม วินาทีนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะฮะ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ สามารถที่จะ กด เอาของใส่ตะกร้าได้ ผมจะลองเอาของที่เป็นพวก figure อะไรผลิตภัณฑ์ของฝั่ง Demon Slayer มาใส่นะครับผมอ่ะมา เดี๋ยวเรามาดูการสอบ zenitsu ธาตุลมนะครับ ก็เป็น monster corrupt ตัวใหม่นะนี่เป็น ห้า ดาวเลยนะครับ zenitsu ลมเนี่ยนะจริงๆแล้วต้องบอกว่า ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวหนึ่งที่แบบ skill มันฉ่ำๆเลยด้วยนะครับ แล้วมันจะมีโครงสร้างบางอย่างที่แบบว่าพอเอามาเล่นเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังอย่างเช่นนะครับ นี่จะเป็นตัวที่แบบว่ามีท่าไม้ตายพิเศษที่สามารถกดได้กี่ครั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูที่เริ่มจากตัว stat ก่อนเร็วๆก็แล้วกันนะ ตัวนี้เป็นสาย Attack นะครับ แต่จะสังเกตว่าตัวของ zenitsu ธาตุลมเนี่ยจะบางมากนะครับ ก็คือจะมี H เป็นสาย Attack อ่า เอช พี จะบางๆอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ตัวนี้ถึง เอช พี จะน้อย แต่ว่ามีโครงสร้างในการปกป้องชีวิตตัวเองด้วยนะครับ จาก skill passive ของ zenitsu นะครับ อ่า Attack ตามสายนะครับ Attack เยอะนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีอ่ะ boost สามารถ boost Attack ได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราใส่พวก rune ที่เป็น Attack เปอร์เซ็นต์ค่า Attack เปอร์เซ็นต์จะได้ผลเยอะนะครับ Defense อยู่ที่ หกร้อยสามสิบเจ็ด เป็นสาย Attack ที่ Defense พอใช้ได้นะ Speed ต้นสูงด้วยสำหรับ zenitsu ซึ่งถือว่าดีนะ ดีในแง่ที่แบบว่าพอ Speed เอ่อ Speed ต้นเป็น หนึ่งร้อยหก แล้วเนี่ย คือแบบเวลาพวกใช้พวก Effect เพิ่มสปง speed อะไรต่างๆเนี่ยตัวตัวคูณจาก speed ต้นเนี่ยก็จะช่วยทำให้ได้เยอะขึ้นด้วย แล้วก็ทำให้ zenitsu เนี่ยแบบลดความต้องการในการใช้ rune ที่เป็นการเพิ่ม speed ลงได้ด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู skill ของ zenitsu กันนะครับ อันดับแรกเลยอันนี้ skill นี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนกันละกัน เป็น skill ที่ผมเรียกว่า bug เนี่ยคือ skill นี้แหละนะครับ Thunderclap and Flash Godlike Speed นะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการโจมตีศัตรูนะฮะ แล้วก็ท่านี้จะได้เปรียบธาตุทุกครั้งเลยนะครับอ่าแล้วก็ท่านี้จะป้องกันนะครับ ถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ยนะครับมีเอฟเฟกต์ในการป้องกันการตายอย่างแวมแสงอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถใช้ท่านี้ตีตุ้งทะลุแล้วตายไปได้เลยนะครับ ก็คือจะทำให้เอฟเฟกต์การกันตายเนี่ยจะไม่ทำงานนะครับ แต่อันนี้ใช้กับพวกแบบพวก buff พวก buff แบบ defense อะไรจากของ beast มังน้ำอะไรพวกนี้ไม่ได้นะนะครับ ไม่สามารถทะลุได้นะครับ ก็เอาไว้กันหมายถึงถ้าศัตรูมีการตายแล้วก็จะมีการ trigger อะไรบางอย่าง พวกนั้นจะตายได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่านะครับอ่า ท่านี้ถ้าตีศัตรูเนี่ยที่ เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยมี เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีประกายออกมาจากท่านี้ และท่านี้จะทำ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยจาก target max เอช พี นะครับ แรง แรงอยู่ ท่านี้แรงอยู่ แรงอยู่นะครับ ใช้กับบอส สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ท่านี้นะครับผม ถ้าใช้เสร็จแล้วได้ attack bar เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมจะบอกว่าท่านี้เป็นท่า bug เพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ยท่านี้ใช้ฟรีได้ในการต่อสู้เนี่ยใช้ได้สองครั้งนะครับ ใช้ได้สอง สอง สองครั้งนะครับ แต่คือ <laughs> ท่านี้มันกดได้แบบไม่มี cooldown ด้วยอ่าท่านี้มันกดได้แบบไม่มี cooldown ด้วยนั่นหมายถึงว่าพอกดท่านี้เสร็จก็เป็นท่าที่เอาไว้เติม attack bar เหมือนเหมือนตีฟรีหนึ่ง หนึ่งฮิตอ่าเลือกเราเราเราเลือกกดใช้ได้เลยนะครับ อ่าก็ เลือกได้ระหว่างแบบจะฟันแบบนี้กับฟันแบบแบบนี้ใช่ไหมแล้วท่านี้คือแบบมันสามารถกดต่อกันสองครั้งก็ได้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งในบางสถานการณ์เนี่ยเราอยากจะเอา zenitsu เนี่ยสลัดออกจาก debuff บางตัวอะไรแบบเนี้ย เราใช้อันเนี้ยได้ด้วยนะ <laughs> มันกดได้แบบไม่มี cooldown และท่านี้อ่าณตอนนี้มันอ่ามัน treat เหมือนท่าหนึ่งเลยนะครับอ่าเหมือนเหมือนท่าหนึ่งเลย ซึ่งอ่ามันก็ เวลาที่แบบว่าใช้ skill ใช่ป่ะอ่าอย่างแบบขององค์เมียวลมอะไรอย่างเงี้ยองค์เมียวลมเนี่ย skill ไม่คือแบบว่ากดอันเนี้ยได้ฟรีโดยที่ เจ้าตัว passive skill ขององค์เมียวลมก็ไม่ติดนะครับ suppress ก็ไม่ติดผลด้วยนะครับอ่าซึ่งแบบถือว่าเด็ดมากทีเดียวเอาละมาเดี๋ยวเรามาดูท่าหนึ่งกันนะครับเป็นการโจมตีปกตินะครับผมแล้วก็ ทำให้ศัตรูมีโอกาสติดเกราะแตกสอง turn ด้วยกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านี้แรง attack speed ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอัพเต็ม activation บวกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านี้ Thunderclap Flash หก สี่ นะครับก็เพิ่ม buff speed ให้ตัวเอง อันนี้คือเด็ดมาก หนึ่ง เพิ่ม buff speed ให้ตัวเองสอง turn นะ แล้วก็ตีศัตรูหนึ่งเป้าใช่ไหมครับ แล้วก็ตีอีกตัวแล้วก็เราก็ตีสุ่มอีกห้าอีกอ่าอีกห้าฮิตนะครับ ซึ่ง ยิ่ง speed เยอะยิ่งตีแรงนะครับ แล้วก็ท่านี้ ยิ่งอัพเต็มนะครับ activation ของการติด stun ในแต่ละฮิตอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับอ่าก็มีโอกาสในการติด stun ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ นอกจากนี้ยังมี ความสามารถในการป้องกันตัวเองอีก Man in the Crisis Man Strong in the Crisis นะครับผมอ่าชายผู้แข็งแกร่งในภาวะวิกฤตนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าโดนตีนะแล้วอันนั้นอ่ะคือจะตาย turn ในในการโจมตีครั้งนั้นจะตาย อันนี้คือแบบว่าโดนตี multi hit หรืออะไรก็แล้วแต่จะตายนะครับ ก็จะฟื้น อ่าจะลด damage อ่าทั้งหมดนะครับผมก็ก็คือจะจะการ damage ที่ทำให้ตายเนี่ยก็จะไม่มีผลอะไร ฟื้นเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มให้ attack buff มาด้วยนะครับ <laughs> แล้ว cooldown ของอันนี้อยู่ที่สาม turn ดูเอออยู่ที่สี่ turn cooldown ของอันนี้อยู่ที่สี่ turn นะครับ ซึ่ง อารมณ์น่าจะคล้ายๆกับเจ้าตัว เจ้าตัวนี้เลยเลยใช่ไหมเจ้าเทสซาเลียนได้ไหมคล้ายๆกันครับแบบว่าเนี่ย cooldown ของแบบเนี่ยการปกป้องชีวิตตัวเองได้ไหมใน <laughs> reusable สี่ turn อ่าเลยนะครับอ่าก็จะมีความสามารถในการแบบกันตายด้วย แล้วก็มี cooldown สี่ turn นะครับอันนี้ถือว่าเด็ดมากทีเดียวนะครับ อ่าแบบเวลาศัตรูจะตีเงี้ยกลับมามีแบบ attack เงี้ยวิ่งมาแซงใช้ท่าหนึ่งสองวนได้นะท่านี้ก็ cooldown สาม turn เองนะครับอ่าก็ ใช้ได้รัวๆ เดี๋ยวเราลองไปดูใน World Arena กันนะครับ จริงๆ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้วยแหละว่าพอมันไปลงสนามเสร็จแล้วอะมันแบบโอ้โห ระดับไหนนะ ครับอ่าก็จะมีทั้งแบบจริงๆ ถามว่าอันเนี้ยมันเอ่อมัน โอ พี มากเกินไปไหม ก็อาจจะยังไม่ได้แบบโอเวอร์มากเหมือนเจ้าตัว monster สมัยก่อนๆนะที่แบบว่าเพิ่มมา Attack Bonus เยอะเกินอะไรแบบเนี้ยแบบสมัยที่มีพวกแบบอะไรคาคิคินคิอะไรที่แบบว่าโบนัสมันเกินๆได้ไหมแต่สมัยนี้ของตัวนี้ผมว่าก็มันก็ตัวตัว mechanic แบบใหม่นั่นแหละแล้ว monster แบบใหม่เข้ามาด้วยอ่ะก็ถามว่า โอ พี เกินไปไหมก็ยังไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าก็มี mechanic ที่คิดว่าอ่ามันก็อาจจะแบบต่อ turn ได้ทำอะไรได้ผมว่ามันโหดหน่อยนึงอ่ะโหดโหดอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่าก็อันนี้ผมทำเป็น อี เอ็กซ์ View นะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้ก็จะสามารถที่จะใช้กับทีมแบบถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูหัวโล่งๆอย่างเงี้ยอ่าเจ้าตัว zenitsu ก็น่าเล่นนะอันนี้ก็เป็นเป็น stat รวมนะครับทำให้แท้งหน่อยนึงอ่าทำให้แท้งหน่อยหนึ่งนะครับจะได้แบบเวลาใช้ passive เนี่ยอย่างน้อยว่าว่า attack อ่าตัว เอช พี ที่ขึ้นมาเนี่ยมันจะได้ขึ้นมาแซงหน่อยหนึ่งตัวนี้ทำ defense ได้ด้วยนะอืมทำ defense ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็ผมใส่เป็น crit rate อย่างเดียวเลยนะครับผมไม่ได้ทำ crit dam เพราะถ้าเกิดว่าตัวนี้จริงๆทำ crit dam ได้ถ้าเกิดว่า rune เพื่อนๆถึงนะแต่ของผมมันแบบมันอาจจะแบบทำได้อย่างนี้ก่อนเอาให้มัน tank priority ก็คือมี attack ระดับหนึ่งแทงแล้วก็มี crit rate ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยใช่ไหมทำ crit dam อาจจะไม่ไหวใช่ไหมครับจริงๆก็ทำทำ crit rate ตรงนี้มาก็เล่นกับพวก ถ้าเกิดว่ามีอ่าอุด้งนะครับผมก็สามารถเอามาเล่นกับตัวนี้ได้ด้วยนะ damage ก็แรงดีนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับใน World Arena Battle อ่าก็เดี๋ยวเรา มันจะมีเกมที่แบบว่ามี mechanic สำคัญสำคัญนะที่อยากจะให้ลองดูกันนะครับอ่าอย่างเช่นเกมนี้นะเนี่ยเกมนี้จะเห็น mech mechanic ของ zenitsu ค่อนข้างชัดมากเลยนะครับ ว่าแบบไอ้จังหวะไหนอะไรมีผลมากน้อยอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็แบบในการกด skill เอ่อเอ่อตัวเอ่อตัว skill พิเศษเนี่ยที่กดได้สองครั้งอย่างเงี้ยแบบโอ้โหมันกดได้ฟรีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับเริ่มมาปุ๊บใช่ไหมอ่าผมแบบเร่งก่อนเลยปึ้งนะครับ เดี๋ยวลองดู zenitsu นะเกมนี้อ่า ซี ซี ก่อนนะปุ๊บอ่าโอเคเนี่ยครับปุ๊บคาม่านะครับอ่าก็ยิงลด skill cooldown อะไรไปเรื่อยๆครับตัดจังหวะไปนะเนี่ยตึ๊บอ่าของเขาก็เจ้าตัวกิโอก็นี่นะครับกดสองก่อนนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ากดกดหนึ่งก่อนกดหนึ่งก็คือทำเกราะแตกได้นะครับผมยังไม่กดสองนะครับแล้วก็นี่ค่อยๆอ่า ซี ซี ก่อนนะครับอ่าโหเลสด้วยกิโอนี่เหนียวพอสมควรนี่นะครับติดอ่าอันนี้คือติดเรียบร้อยละติดเจ้าตัวอ่า suppress นี่กด skill พิเศษนะหนึ่งทีเห็นไหมฮะกดอีกทีเนี่ยกดสองทีแล้วเห็นไหมสลัดออกใช่ไหมแล้วก็กิโอเนี่ย attack bar ไม่ไม่ไม่ขึ้นด้วยเห็นไหมฮะเนี่ยแบบเอาไว้สลัด debuff ออกได้ <laughs> เอาไว้สลัด debuff ออกได้อ่ากด เอส สอง ได้แล้วปึ้งมาปึ้ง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  stun ได้นะครับทำ damage แบบอ่าต่อเนื่องนะอ่าแต่เกมนี้ก็คือสังเกตได้ว่าแบบไอ้ฝั่งนนก็จะได้ไอ้เจ้าตัวอ่าโดเคบินะครับก็ได้ อี เอ็กซ์ ได้อะไรด้วยนะ เนี่ยครับกด เอส หนึ่ง ไว้เลยอ่ะค่อยๆกดนะสองต่อสามนะอันนี้สาม สี่ต่อสามนะครับอ่ะ อี เอ็กซ์ ด้วยนะครับเข้าอีกทีนึงปุ๊บปึ้งเห็นไหม อันนี้ก็แบบว่า damage ก็ใช้ได้อยู่นะ อ่าสองต่อสี่นะครับตอนนี้เหลือสองต่อสี่แล้ว โพลอ่ามาปึ๊ก นี่ก็คือเขารู้ skill นะครับว่าจะได้คืนนะอ่าก็คือแบบมีชุบใช่ไหมนี่กด เอส สาม เข้าไปนะครับ นะปึ้งนะเห็นไหม passive ขึ้นแล้วนะครับอันนี้นะ อ่าปึ้งมา เอส หนึ่ง นะปึ๊กพึกตายเลยนะเห็นไหม เอส หนึ่ง อีกทีนึงพึกพลัก zenitsu ที่แบบโอ้โห แล้ว cooldown skill เนี่ยตอนนี้จะขึ้นมาแล้วนะสำหรับท่าสามไอ้ท่าเอ่อท่า passive นะครับ เนี่ยจะได้แล้วนะครับอ่า buff อีกทีหนึ่งปึ้ง เข้า zenitsu ใช่ไหมตอนนี้ passive ได้แล้วนะเนี่ยครับปึ้ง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 กด เอส สอง ทีหนึ่งใช่ไหม อ่าแล้วก็ ตัวมันเนี่ยก็จะเนี่ยครับเข้าไปปึ้งกด เอส หนึ่ง ตายเลยนะอีกทีหนึ่งปุ๊บพิ้วปึ้ง <laughs> สลัด debuff ก็ได้โอ้โหแล้วก็เนี่ยแบบจังหวะสำคัญอ่าก็สามารถเลือกใช้ได้จริงๆก็แบบว่าเอาไว้ใช้ในจังหวะสำคัญนะครับที่แบบเราต้องการจะเพิ่ม attack bar หรือเราต้องการจะแบบว่าเอาไว้สำหรับจัดการตัวแสบๆใช่ไหมอ่านี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่แบบว่าลองเอา zenitsu มาเล่นดูนะครับ อืมอันนี้ก็คือใส่เอ่อได้ passive ของเจ้าตัวโดเคบิแสงด้วยนะนี่ ผมก็เอาอุด้งตีเข้าไปก่อนนะฮะนี่ยิง เอส สอง มาปึ้งปึ้งนะครับ เอส สอง คือ skill สองนะฮะ เนี่ยแล้วก็เนี่ยครับยิงเข้าไปปุ๊บอ่าแล้วก็ zenitsu กดท่าพิเศษเลยนะปึ๊กเข้าไปปึ๊กปุ๊ช หายเลย <laughs> ท่าพิเศษนี่เจ๋งจริงใช้ได้สองทีด้วยนะโอ้เป็นท่าที่แบบว่า พอฝั่งศัตรูนะครับอ่าถ้าเกิดว่าฝั่งศัตรูเนี่ยแบบ มี เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับท่าพิเศษก็จะประกายก็จะมีประกายขึ้นมาที่ที่ skill แล้วเวลาเรากดเข้าไปเนี่ยก็คือจะทำ damage อ่าเพิ่มได้ด้วยนะครับเนี่ยทำก่อแตกใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เป็นตัวที่เล่นกับ Rune X แล้วแบบโอ้โหสบายเลยนะสนุกอะเวียนเวียนวนๆอย่างเงี้ยนะฮะกด เอส หนึ่ง อีกทีนึงนะ อ่ามาแล้วนะครับปุ๊บปุ๊ชงอ่ากดแล้วก็ได้ attack bar เพิ่มนะก็คือตัวอันนี้คือสามารถที่จะแบบว่ากด skill สองได้ด้วยอ่ากดกด skill พิเศษนะครับผมได้ด้วยการแบบดู attack bar ฝั่งตรงข้ามอ่ะถ้า attack bar ฝั่งตรงข้ามต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือกด skill อ่าถ้าที่เป็น skill พิเศษก่อนปึ้ง attack bar วิ่งกลับขึ้นมาใช่ไหมครับแล้วก็สามารถกด skill หนึ่งตามอะไรตามได้อีกด้วยนะฮะแบบมันแบบมันเจ๋งมากเลยนะ <laughs> เป็นตัวที่แบบว่าวน skill ปิ้วปิ้วปิ้วแล้วก็ยิงโอ้โหสนุกดีนะครับก็วนๆยิงๆนะครับฟันๆอะไรแบบนี้นะก็สนุกดีนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูอีกสักเกมหนึ่งซิว่าเป็นยังไงนะ อันนี้เป็นธาตุลมล้วนนะมีอินโนสเกะด้วยอ่าได้อินโนสเกะมาด้วยนะครับเดี๋ยว <laughs> แต่อินโนสเกะผมยังเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ยังแบบ อ่ายังใช้ไม่ชำนาญนะเดี๋ยวต้องหาทีมที่มันเล่นได้สนุกสนุกก่อนนะครับอ่านี่อินโนสเกะสามารถมี lead speed ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ได้ก่อนได้ไหมก็ ตี เอส หนึ่ง ไปก่อนนะครับโดนเตะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด นี่ครับ อันนี้เขาไม่กด เอส สอง นะผมก็เนี่ยกดปุ๊บเลยตึ้ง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 เห็นไหม stun สวยทีเดียวนะครับโอกาส stun ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละฮิตแล้วก็แบบทำได้ทั้งหมดหกฮิตที่แบบมัน มันก็ถือว่ามีผลกับเกมเยอะอยู่นะอืม ชุบเนี่ยเอ็ดนาก็ปาต่อเลยปึ้งปึ้งนะครับ เนี่ย zenitsu รอต่อเลยนะฮะ อ่า zenitsu มาแล้วเนี่ยกด skill เลยพุชนี่คือแบบว่าอันนี้ไม่ต้อง เอช พี ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแรงนะก็คือ damage ต้นเนี่ยมันก็ถือว่าแบบพอพอใช้ได้แต่ว่าจากที่ไปดูในช่องมาสนะครับที่เขามีการ test damage กันนะถ้าเอ่อท่าพิเศษเนี่ย damage จะน้อยกว่าท่าหนึ่งนะอืม base จะน้อยกว่าท่าท่าหนึ่งอยู่หน่อยหนึ่งนะครับ เราลองอันนี้ดูนะ เนี่ยก็ลองดูเป็นตัวที่แบบว่าเอ้ยมันทำอะไรได้ก็น่าจะหลายอย่างนะครับตัดสินใจได้หลายหลายจังหวะนะอันนี้ฝั่งตรงข้ามเริ่มก่อนนะครับปึ๊บ อ่าเราก็เตะก่อนปึ๊บตุ๊ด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 อ่า ฝั่งตรงข้ามมีจูโดด้วยนะครับเกมนี้อันตรายมากทีเดียว อ่าลบ buff นะครับทำ damage อ่าลด attack bar อันนี้โชคดีลดได้นะครับกด เอส สอง พุชมเพิ่ม attack bar เพิ่มเพิ่ม attack speed อ่าเพิ่ม buff speed นะครับแล้วก็เนี่ย ทำจังหวะไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเล่นลด อ่า attack bar นะครับของโดเคบิธาตุมืดด้วยอ่าฟันปึ๊ก ผมค่อนข้างเชียร์ตัวเนี้ยผมค่อนข้างเชียร์ให้เป็น อี เอ็กซ์ นะอืมผมรู้สึกว่ามัน มันเล่นสนุกดีนะครับได้แบบหลายจังหวะอะไรเงี้ยเข้า turn บ่อย อ่าเล่นได้สนุกเหมือนกัน อ่าครับนี่ฮะมาแล้วเจอเป้าต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนี่ยตีชันดราเข้าไปเห็นไหม สองหมื่น กว่าเลยนะครับก็ทำ damage ดีด้วยนะครับอ่าอันนี้ก็ฮิวต่อป้งๆเคาน์เตอร์ปื๊ดอันนี้น่าจะ เนี่ยพอทำเป็นแท้งหน่อยนึงใช่ไหมมันก็จะเหนียวพอมันเหนียวขึ้นอย่างเงี้ย เนี่ยปุ๊บอ่ากดเลยนะครับ อี เอ็กซ์ ปึ๊กพลักโดเคบิตายตาม สองหมื่น ด้วยเห็นไหมมีโบนัส damage ค่อนข้างดีนะครับ อ่าก็ทำเป็น tank อ่าอันนี้เป็น stat ที่เป็น tank crit rate กับมี damage หน่อยหนึ่งนะครับ crit dam ไม่ค่อยมีก็ไปใช้ผลของเจ้าตัวโดเคบิเอานะครับ อ่าเกมนี้ก็เหมือนกันนะแบบตีแบบพวกแบบพวกพวกตัวธาตุน้ำก็สนุกดีเหมือนกันนะ เนี่ยปุ๊บ อ่าเพิ่ม skill cooldown นะอันนี้ลบไม่ได้นะเวโรนิก้าไม่ต้องมาทำงานละ <laughs> เวโรไม่ต้องมาทำงานแล้วนะเธอ อ่าก็ ซี ซี ต่อปุ๊บ นี่ฮะก็เนี่ยกด เอส หนึ่ง กึ้งอ่าก็ถ้าเกิดว่ามี buff attack กับ speed ใช่ไหมคือตัวเนี้ยใส่ buff speed ให้ตัวเองได้ด้วยนะครับแล้วก็พอแบบไปไปเล่นกับตัว buff attack อ่ะก็โอ้โหใช้ได้อยู่นะ เนี่ย ซี ซี ก่อนนะปึ้ง zenitsu คือแบบมันป้องกันตัวเองก็ได้ใช่ไหมแล้วก็แบบเห็นไหมฟันเรื่อยๆอ่าตัดจังหวะทำ stun อ่าได้สบายๆอยู่นะ ก็ถามว่าพอมาเล่นแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเดี๋ยวมีอีกตัวนึงที่ผมอยากได้แต่ผมยังไม่ได้นะทันจิโร่นะ <laughs> เดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้ทันจิโร่ไฟหรืออะไรเงี้ยก็อยากเล่นอยากได้ทันจิโร่ไฟกับลมนะฮะ แต่แบบผมแอบไปดู replay ของทันจิโร่ไฟก็แบบรู้สึกประทับใจพอพอควรเลยแบบชอบความต่อ turn อะไรพวกนี้นะฮะนี่ครับโอ้โหเร็วด้วย <laughs> เนี่ยท่าสองแบบโอ้โห zenitsu เร็วจีเลยอ่ะแบบเพิ่มแบบสามารถที่จะแบบว่ารีแบบวนวน skill กลับมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วนะอ่านี่ก็เข้ามาฟันออน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็วน turn เห็นไหมด้วยความที่ zenitsu เนี่ยมี buff speed ในตัวเองสอง turn แล้วเนี่ยมันก็จะแบบโอ้วนสบายสบายวนๆอ่ากด skill เอช หนึ่ง เพิ่ม Attack Bar อะไรอย่างเงี้ยนะได้ได้เรื่อยๆนะครับ อืม แต่ว่าคิดว่าสู้กับแพนด้านะอ่าแพนด้าแสงก็น่าจะเหนื่อยหน่อยนะ zenitsu ปึ๊บนี่มาแล้วครับ โล อ่าตี slow ก่อนนะฮะ กดเลย Thunderclap Flash แปด Flow พัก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 อันนี้ไม่ติด อันนี้ไม่ติด stun นะ นี่ครับ ยิง zenitsu กลับขึ้นมาใหม่นะ ปึ๊บ อืม มันเล่นค่อนข้างสนุก <laughs> มันมันเล่นค่อนข้างสนุกแบบว่ามันมันได้ turn เยอะ มันได้ turn บ่อยได้ออกอ่าได้โชว์ตัวในเกมเยอะแอนิเมชันสวยอะไรประมาณนี้นะของ zenitsu ลมนะฮะแล้วก็เนี่ยแบบกด skill เอส สอง ได้ตามความเหมาะสมนะครับแรงด้วยนะ นี่ครับก็เอาเรื่องอยู่สำหรับ zenitsu นะอ่าก็ใครได้ตัวนี้มาก็ลองปั้นดูนะครับ ผมว่าเล่นกับ อี เอ็กซ์ สนุกทีเดียวนะ ตัว Artifact ก็ ใช้เป็น แบบ Multi Hit ก็ได้นะครับอ่าใช้เป็น Multi Hit หรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนเพื่อนๆอยากเพิ่ม Accuracy อันไหนอย่างเงี้ยอ่า Crit Dam อ่า เอช พี Less อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะอ่าตีหนึ่งเป้าก็ได้หรือว่า ก็เพิ่ม Accuracy อ่า skill สองอะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่สำหรับ zenitsu นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ zenitsu ที่ลองมาในเวอร์ชันแรกนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย